ประมาณนี้ล่ะ แซ่บบ่ มา bitte schön.
Dankeschön.
ไป
Danke, hast gut gemacht, Mama.
Brauchst du Chili? Bisschen.
Bisschen vielleicht, ein bisschen, Mama. Auch nicht viel.
เอานี่แหละนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะอาหารฝรั่งเพิ่นสิใส่พริกนิดหน่อยพริกป่น เอาเชิญแซ่บสวัสดี อันนี้ป้าสิเฮ็ดอาหารฝรั่งเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้กะหล่ำปีสีแดง อืม Sauerkraut อยู่นี่เขาเอิ้นเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เขาปรุง มันสิออกหวานเด้อจ้ะเด้อเออมันสิออกหวานนี่อ่ะนี่เอาให้เบิ่งคักๆเอ่อ ซื้อมาสำเร็จแล้วจ้ะ ในขวดโหลเนาะจ้ะเนาะ ก็ประมาณสี่ สามคนเนาะ สามคน ลูกชายมัก ลูกชายมักพี่น้องจ๋านี่น้ำเขานะอืม ใส่ ต้ม ต้ม <coughs> Nudeln กินก็ยังก็ได้ดอก Nudeln อ่านั่นแหละจ้ะ ยังว่าหั่นสุก รออีกจักหน่อย ลูกชายป้าก็เก่งเก่งอยู่บ้าน พี่น้องเอ้ย เนี่ยอ่ะเดี๋ยวรอ แป๊บหนึ่ง ตักอาหารฝรั่งให้เพิ่น เห็นไหม ปุ๊บ ง่าย ง่ายกินมาก กินกับ ป้อย ก็ ดูสีค่ะ สองสามช้อน ตักสักโซ่ พี่น้องก็น่ากินเนาะจ้ะเนาะ เห็นไหม ถ้าจะใส่โซสเขาหน่อย ป้าเล่นลาดอย่างนี้เลยนะ <laughs> เพราะว่า พ่อใหญ่แกชอบ โซสมัน อู้น่าอร่อยว้าว ประมาณนี้พี่น้องจ้า มันเป็นหยังเดะนี่สิมาอวด นี่ลูกชายป้าหุงข้าวกินเอง <laughs> หัวเราะก่อน ลูกชายลูกฝรั่งพี่น้องเอ้ย ลูกเกิงฝรั่งหุงข้าวกินเป็นพี่น้อง โบดตายดอก อืม ป้ามาจากร้านมาเห็นหม้อข้าวอุ่นๆ ย้ายที่เอา เพิ่นหุงข้าวกินเป็นเด้อพี่น้องเอ้ย เออ เพิ่นผัดข้าวแซ่บกว่าป้าอีกที่บอกให้ นี่ล่ะ โอ้ย บักหลาแม่ หุงข้าวกินเป็นเด้อ <laughs> พอดีเลยแม่ก็สิได้กินข้าวเพิ่นหุงนี่ล่ะเนาะจ้ะเนาะ มีคนเอาไข่มาให้ป้า ไข่พี่น้อง ไข่เขาเลี้ยงนะ เออ ป้าบ่ต้องซื้อตามซุปเปอร์มาร์เนาะ อันนี้เขาเลี้ยงชาวสวนนะเพิ่นก็เลย พ่อใหญ่เพิ่นเอามาให้ป้า อู้ ยอดสุดยอดนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณเพิ่น สุดยอด